ตะเกียงใส่น้ำมันเวลามันหมดน้ำมันเนี่ยโยมจะทำยังไงอยากจะใช้โคมไฟต่อยอมก็ต้องไปหาน้ำมันมาเติมใช่ไหมเหมือนเดียวก่อนคนเราท้ามันหมดบุญเนี่ยชีวิตเนี่ยตกต่ำที่สุดแล้วใครจะท้ำไม่มีบุญหนุนไว้หากินก็ฝืดหากินก็แสนเหยากทุกวันนี้ก็ยิ่งตอนนี้ลำบากมากเศรษฐกิจอยากจะให้ชีวิตรุ่งเรืองเจริญทุนเราไม่มีเราก็ต้องต่อทุน เพราะนั้นเมื่อเราทํากุศลสร้างกุศลขึ้นเรื่อยๆเนี่ยบารมีของบุญเนี่ยมันจะช่วยหนุนเวลาหมดบุญเนี่ยเคาะก็ตามมานยจะบอกให้ชะตาตกนั่นไงแล้วเราจะทํายังไงถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลเราต้องสร้างกุศลคาหนุนไว้ก่อเราต้องสร้างคุณกันไว้ไหวพระสวดมนต์ป้องกันไว้แล้วให้เราเจริญกุศลภาวนาไปด้วยบุญก็จะเกิด บุญทานยังสู้อาน,นิสงส์ศีลไม่ได้บุญทานบุญศีลสู้ภาวนาไม่ได้บุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคือบุญที่เป็นศีลเป็นภาวนาบุญได้สูงด้วยขอยยมมั่นคงในศีลโยมไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในการไม่เ่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราเมลัยแค่นี้โยมเซฟชีวิตโยมได้เยอะถัดใครทำตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า